เพราะว่าเองวันนี้อยู่เกมรถเนาะอาจจะมาเล่น Superdiesel ด่านชายหาดเซตจิงโจ้ให้ถึง ห้าพัน คนขอเยื่อ พี อาร์ Prthai นะครับ ต้องอัดใหม่สองรอบเพราะมันมีคนไลน์มานะครับ ผมเสียดายที่ผมต้องอัดใหม่เพราะว่า มันเป็นแบบมันเป็นชุดของขวัญให้ผมนะครับ ละน่าจะทุกคนแหละมันเป็นชุดแบบบาร์บีคิวนะครับ แล้วก็กล่อง ก็ได้ของไม่ค่อยดีแต่ว่าเพชรน่าจะได้เยอะอยู่ มันไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่เพราะผมต้องอัดใหม่นี่แหละ ก็อย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ขอไม่ก็คำท้ามาได้นะ แต่ก็ต้องรอตามคิวด้วยนะ เจ บี ห้าสิบก็ยังไม่ตอบผมนะครับเพราะว่าผมถามเรื่องไอ้นี่ไปไง เรื่องที่แบบ เล่นแบบไม่เก็บน้ำมันทำยังไง และตอนนี้น้ำมันผมก็หมดแล้ว คือมันจะไม่มีน้ำมันเลย คือแบบของเขาผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยได้ไม่ถนัดอะ คือแบบ พอน้ำมันหมดใช่ปะพอน้ำมันหมดเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย แบบนี้ใช่ปะ แบบมันแบบเนี้ยแล้วมันเตี้ยเกินแล้วมันแบบแปะกับพื้นไม่ได้อะ มันเล่นยากแต่ผมชนะทั้งสองภารกิจเนาะที่เขาทำอะ แล้วมันทำยังไงก่อน เจ บี ห้าสิบก็เข้าเข้าออกออกผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไง หลายๆคนก็เหมือนกันนะครับแต่ คือแบบคนไทยบางคนก็เข้ามาแล้วก็บอกว่า Hi คนอันนี้กลุ่มคนไทยใช่ไหมโอเคดีเยี่ยมแล้วก็ออก ไม่บางทีคนอังกฤษก็บอก Hi แล้วก็ออก หรือไม่ก็เหมือน เจ บี ห้าสิบ ที่จริงผมผมต้องทำแต้มตัวเองนะครับ เพราะมันสี่พันผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเมื่อกี้ตรงบ้านตรงนี้ ไม่ทันแล้ว ก็ยอดดูผมจะไม่ครบนะ ก็ช่วยดูกันด้วยนะ ผมก็แปลกใจนะว่าตอนแรก Roblox มันมันมันมีคนดูเยอะแล้วอยู่ดีๆ Stickman ก็มีคนดูเยอะ คือตอนแรกมันแบบหนึ่งพันหนึ่งพันคนดูนะครับ ตอนนั้น แล้วอยู่ดีๆก็มาแบบสองร้อยสามร้อย ตอนแรก Roblox ก็ร้อยกว่าสองร้อยแล้วอยู่ดีๆมันก็หายตัวกลายเป็นเหลือสิบเจ็ด bro น่า พร้อมแล้วจ่อตัว Speed IShowSpeed ล้อมันกว้างครับ แต่ว่า ซี ซี วี ก็ยังดีกว่า เพราะมันสายฟ้าได้ ผมได้สามพันและขาดอีกสองพัน สักพักมีคนขอ Superdiesel ด่านเหมืองให้ถึงหนึ่งแสน bro น่า คือมัน bug เกมเพราะว่าไลน์มันไม่ คือถ้าเกิดมีคนพิมพ์เขาว่า at all ใช่ปะมันจะเห็นหมดเลย คือคือถือว่าผมปิดการแจ้งเตือนไปแล้ว ถ้าเกิดเขาพิมพ์ว่า at all ก็จบอ่ะ มันก็ยังเห็นเหมือนเดิม เพวีน้ำมันหมดตรงนี้ No please yes อ่ะ มันต้องใช่ มันต้องมีคน ปิดอ้าว อุ้ย สามพันแปดแล้ว ผมจำได้มันต้องเข้าถ้ำก่อนนะ ตายแล้วถ้าเกิดก็โอ้เข้าถ้ำจริงๆด้วย ผมจำไม่ได้ โอ้โอ้ my god ผมเกือบตายเมื่อกี้ต้องลงช็อตแล้วแหละ เมื่อกี้ตอนที่มันม้วนตัวเข้าถ้ำนี่ผมเกือบตายละ ไม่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 โอเค รอดแบบงงๆนะ แบบเมื่อกี้แบบอ้าว แล้วผมมาตายตรงนี้เนี่ยนะ รอบแรกผมน่าจะได้หลายพันอยู่ โอเคผมทำภารกิจไม่สำเร็จเพราะคอหักตายซะก่อน เดท มาเราจะมาล้มตัวเองกันครับ อันนี้มันก็ Superdiesel เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไอ้ด่าน ด่าน ด่านทะเลนี่ยากมากเลย ผมเล่นสองสามตา แต่ว่าด่านนี้แบบหนึ่งตาก็ผ่านละ หนึ่งตาหรือสองนี่แหละ มันมันมันยากเพราะ มันมันต้องมาจอดตรงนี้มันเสียน้ำมันเยอะ คือถ้าเกิดอยากนำคนอื่นนะต้องต้องต้องนำเขาก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นระยะทางอะ เป็นระยะทางที่เก็บน้ำมันไม่ได้อะ ต้องนำเขาก่อน ถ้าเกิดเรานำเขาก่อนแสดงว่าน้ำมันเราจะเหลือเยอะกว่าเขา จำได้ผมตรงนี้คือน้ำมันน้ำมันผมหมดแล้ว น้ำมันผมจอดละ เย่ผมเพิ่มมาสองเซน มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นซีซีนี่ ผ่านยากอยู่นะเนี่ย ผมที่ชื่ออาทิตย์ และเห็นใน TikTok คุณอาทิตย์ bro ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็น เป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียกชื่อว่าคุณอาทิตย์ เรียบร้อยน้ำมันผมจอดละ จอดน้ำมันที่ผมเรียกว่าน้ำมันจอดอะไรแบบนี้คือหมดนะ น้ำมันจอดแต่รถยังไปต่อ เพราะผมมี Ford Ranger ไม่ใช่ละ ไม่มีหรอกพูดไปไงงั้นแหละ ตรงเนี้ยเป็นเขาที่เหมือนจะดูยาก แต่ง่ายนะเนี่ยผ่านละ เฮ้ย เออผมผมมาติดตรงนั้นหลายรอบอยู่ คือคุณต้องมี speed เก็บไว้นะไม่มีคุณก็ ก็ขอคำท้าได้นะครับขอ Roblox ได้เนาะซึ่ง Roblox ก็ไม่ไม่ไม่มีคนขอมาแลบมานานมากแล้ว ตอนแรกมีคนดูตอนนี้ไม่มีละ Roblox ชีวิต ยูทูบเบอร์ be like oh my god ผมมาตายตรงนี้ เอ้า โอเคเพราะว่าไม่ได้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามช่องที่เพจนะครับโอเค บาย หน้าไอ้นี่มันยังอยู่อยู่นะ ดู ตึงเกินตึงเกินตึงเกิน ซามาลาก็ตึงนะ โอ้ย ไม่น่าเปิดเลย ช่างเถอะ โอเคก็ bye bye โอ้เก้านาที bye bye ดูช่องผมให้จบด้วยนะครับ ก็ขอลดแล้วก็ขอเกม Roblox โอเค bye bye goodbye